โอ้โหคุณเอี้ยงดูต้นกาแฟข้างหลังเราสิช่างอุดมสมบูรณ์ลูกดกมากๆเลยอ่ะ
นี
ครับโอ้โหนี่
่ สูงกว่าเอียงประมาณสามเท่าเจ้า
ว้าวเนี่ย
ที่สำคัญ
ครับ
ต้องขอขอบคุณแทนชาวบ้านนะคะ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยโป่งเนาะ
ครับ
ที่เข้ามาช่วยชาวบ้านทั้งเรื่องของตั้งแต่เริ่มเลยต้นกล้าแล้วก็การดูแลรักษา
ครับ
แล้วชาวบ้านที่หมู่บ้านห้วยมะเกี้ยงก็นำกาแฟที่มีคุณภาพ
ครับ
นำไปคั่วที่หมู่บ้าน
คุ้นลาวนะครับ
คุ้นลาว
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการคั่วนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะครับ
เจ้า จัดไปเจ้าไปกันค่ะ
ครับครับก็มาดูขั้นตอนในการ process กาแฟกันนะครับโอ้โห
เจ้าที่หมู่บ้านนี้
ครับ
มีเครื่อง process กาแฟด้วยเนาะ
ครับโอ้สวัสดีคร
สวัสดีเจ้า
ครับผั
บ
โอ้
มสวัสดีครับผม
คุณพี่พี่หลังใช่ไหมครับ
คุณพี่อย่างเจ้า
อ่าชื่อหลังครับ
ที่หลัง
อ่าพี่หลังนะครับก็เป็นคนคั่วกาแฟนะครับตอนนี้นะครับโอ้โห
ครับผม
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะเจ้า
นี่คือ
ขั้นตอนตอนนี้เราจะต้องเอ่อปล่อยกาแฟเข้าห้องคั่วแล้วครับรรออุณหภูมิที่ร้อยเก้าสิบองศา
ปล่อย ที่หลังก็จะปล่อยกาแฟที่เทไว้ข้างบนเนาะ
ครับผม
ครับ
ลงมาข้างล่างเหรอคะ
ครับผมใส่ใส่ในห้องคั่วเลยครับ
อ๋อใส่ในห้องคั่ว
ครับ
อ๋อใส่ในห้องคั่วรอให้ถึงอุณหภูมิ
ใส่เสร็จเรียบร้อย
เอ่อแบบนี้จะใช้ประมาณเอ่อสิบสองนาทีสิบสามนาทีครับอันนี้จะเป็นเอ่อคั่วกลางครับระดับคั่วกลางเพราะเราจะต้องรอดูอุณหภูมินะว่าอุณหภูมิจะตีกลับขึ้นมาเมื่อไหร่
รอ ค่ะ
อืม
จะน้อยลงเนาะ
ตอนนี้อุณหภูมิจะลงไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้กำลังไล่ความชื้นในเม็ดกาแฟอยู่
ค่ะ อ๋อ
ครับ โอ้โหมีขั้นตอนนะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เรารอการคั่วเมล็ดกาแฟสีเมล็ดกาแฟก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมเจ้า
จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ดูได้จากตรงนี้
ครับมาดูได้ตรง
อ๋อดูได้
โอ
นี้ครับผม
นะครับอ่า
้
ขอดูนิดนึง
เริ่มละ
จะมีช่อง
เล็ก
อ่าเข้าเข้า
อ๋อจะมีช่องเล็กๆให้เราได้รับ
ครับผมจะมีช่อง
ชมให้ดูตรงนี้นะครับ
ๆค่ะ
นี่สีเขาจะค่อยๆเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
ค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นเนาะ
ครับ ตามระดับอุณหภูมิ
ค่ะ
ครับโอ้มีขั้นตอนนะ
ค่ะ
ต้องรอดูแบบ การเปลี่ยนสีของเมล็ดกาแฟเนาะ
กว่าจะได้ทานเนาะ
ใช่
หลายขั้นตอนกว่าจะได้กาแฟคุณภาพดีๆนะ
เผาเผาเพื่อไม่ให้มันไปรบกวนชาวบ้านครับ
อ๋อดมก่อนทำการดม
อ๋อ ดมกลิ่น
กลิ่นมาแล้วหอมมากอืม
<laughs> ครับ
ช่วงช่วงนี้จะเป็นช่วงสำคัญเลยครับ
ครับ
หอมมากมาแล้วว้าว
อ๋อ มาแล้ว โอ้ พอได้ที่เมล็ดกาแฟก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ
ครับ
ว้าว
ขั้นตอนตอนตอนนี้คือคั่วกาแฟจบแล้วครับ เรามีงบประมาณของจากในส่วนของกองทุนหมู่บ้าน แล้วเราก็มาทำกิจกรรมภายในหมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันดี
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าเออเวลาเกษตรกรจะกินกาแฟต้องลงไปสีข้างล่าง
ค่ะ อ่าค่ะ
ไปคั่วข้างล่าง มันเสียเวลาครับ
ค่ะ
เราก็เลยเอ่อมาทำกิจกรรมร่วมกันกับชุมชน คือเราก็จะซื้อตัวนี้เป็นของชุมชนนะครับ
ค่ะชุมชน
แล้วก็มาไว้บริการให้กับเกษตรกรในชุมชน แล้วก็บริเวณบ้านรอบๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเกษตรกรนำมาคั่วครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปแพ็คกิ้ง แล้วก็ไปส่งให้กับลูกค้าที่เกษตรกรติดต่อเอาไว้
ค่ะหลังจากที่เราไปชมวิธีการคั่วกาแฟหลายๆขั้นตอนเนาะ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ถนัดแต่เราก็มาวันนี้ก็ได้ความรู้จากชุมชนที่นี่นะคะ
ครับ
แล้วยังเห็นมีเหมือนคล้ายๆร้านกาแฟเนาะ
อ๋อ
เป็นอะไรเนาะเดี๋ยวลองไปถามข้างในว่าเป็นร้านกาแฟหรือว่าเป็นที่ขายกาแฟแบบไหนบ้างเนาะ
ครับ
สวัสดีเจ้
โอ้สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับผ
บ
า
ม
โอ้โฮ
พ่อหลวงเนาะ
ครับเป็นพ่อหลวงบ้านนะครับผม
พ่อหลวงบ้านเนาะผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะคะ
อ๋อผู้ใหญ่บ้านหรือพ่อหลวง ครับ
ชื่อเอ่ออภิรุณคำปินคำครับชื่อเล่นชื่อบอยครับผม
ผู้ใหญ่บ้านบอยเนาะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นประธานกลุ่มกาแฟอินทรีย์รักษาป่าบ้านขุน
ครับ
โอ้โห
ลาวเอ่อตรงนี้ก็จะเป็นทั้งร้านกาแฟนะครับแล้วก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของเอ่อการทำกาแฟอินทรีย์ทั้งหมดเลยครับ
กับร้านกาแฟ โอ้โห
โอ้โฮ
จริงๆแล้วจะเป็นเครื่องเครื่องคั่วมือครับตัวเครื่องมือ
เครื่องคั่วมือครับ
ครับแต่
นี่ไหนน่ะ
เขาใจมือหมุนนะครับ แต่พอดีว่ามาประดิษฐ์เป็นเครื่องใจมอเตอร์ครับ
อันเล
นี่
่
อันนี้เครื่องอุปกรณ์นะครับ แล้วก็
เจ้า
ถ้าเขาจะนี่ก็เขาเทเทกาแฟลงไปนี่
อ่
อ๋
ครับ
า
เทลงไปแล้วก็เอาวางแล้วก็คั่วได้ตั้งตั้ง
อ
ตั้งเวลา
อุณหภูมิครับ ตั้งเวลาตั้งอุณหภูมิตัวเองครับผม
อืมแล้วก็เดี๋ยวมีกาแฟให้รับชมก่อน โอ้อย่างอันนี้
ครับ
โอ้
คือ
อ่าห้าห้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการอ่า
ค่ะ
process นะครับ การแปรรูปกาแฟนะครับ
เจ้า
ครับ
อ๋อ
การแปรรูปกาแฟก่อนที่เขาจะเอามาทำเขาจะไปคั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น wash wash process นะครับ อันนี้โม่หมักล้างตากนะครับ
What process โอ้
ครับ
โม่หมักล้างตาก แล้วก็อันนี้จะเป็น dry dry process นะครับ
ทุกขั้นตอน dry
dry process ก็เอา เก็บเมล็ดสุกมาแล้วก็เอามา ทำกระบวนการจมรอยเซตนะครับ
เจ้า
ครับ
เขาก็จะคัดเอาเฉพาะเม็ดจมแล้วก็เอาไปตากนะครับ อันนี้เป็น dry process
อืม dry
ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น black honey นะครับ
เจ้า
Black Honey
อ่าเป็นสูตรการแปรรูปแห่งอย่างหนึ่งก็คือเอาบะคัดเมือกออกนะครับ เอาให้น้ำหวานมันเคลือบเคลือบกะลานี้ไว้
ไม่ขัดเมือก
แล้วก็เม็ด
อืม
เม็ดสารกาแฟข้างในเนี่ยมันก็จะดูดกินกาแฟครับดูดกินน้ำหวานเข้าไปนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
เจ้า
red honey แล้วก็อันนี้จะเป็น yellow honey นะครับแต่ละตัวนี่ก็คือเอ่อเรียกบนห้องว่าเออเป็นการ
ครับ
process นะครับ การ process กาแฟ
process
ทุกตัวเนี่ยก่อนที่จะเอาไปคั่วก็จะต้องมีการเอาไปทำกระเทาะเปลือก อันนี้
อืม
ครับ
บนห้องเป็นสารเนาะสารกาแฟแล้วก็เอาไปกระเทาะเปลือกเป็นสารออกมา
ครับ
เป็นเมล็ดกาแฟออกมาพร้อมที่จะเอาไปคั่วได้เลยครับ
โอ้โห
อันนี้ก็ระดับการคั่วครับ แล้วแต่เขาอ่ะ
เจ้า
จะคั่วแบบไหนนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับ
อืม
สีแตกต่างกันเลย
อ่อนก็จะสีอ่อนไหมก่อน
ครับสีสีแตกต่างกันครับ
ครับ
อ๋อ
ผมนั่นไล่ขึ้นมาเลยครับ
แล้วสอบถามหน่อยนะคะตัวไหนราคาสูงที่สุดคะ ในนี้
การ process นะครับ
อ่าจริงๆ จริงๆแล้วก็เอ่อจะเป็นตัวทั้งทั้งสี่ตัวนะครับ
ครับ
อ๋อ
ทั้งตัว black ทั้งตัวอ่า
แบบ
honey ครับจะสั่งกาแฟได้ครับ
มาถึงที่แล้วเนาะครับ ขออนุญาตชิมนิดนึงคั่ว
ได้เลยค่ะ
อันนี้จะ
อ๋อ
กลาง
เป็นกลางค่อนเข้มครับ
นี่แพคเกจจิ้งสวยงามครับ
นี่จะกลางค่อนเข้ม
เข้ม
อันนี้จะเป็น เอ่อคั่วเข้มนะครับ
เจ้าโอ้
ครับ
ผงสีดำแล้วอันนี้จะเป็นคั่วอ่อน
กลิ่นมาละ อืม
อ๋อนี่
แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว dry
dry
ตัว dry dry อ่อนค่อนกลางครับ
มีแบบ dry
เจ้าหอมมากตรงนี้คือจุดคลายแก๊สนะ
ครับ เป็นสับ
เราจะได้กลิ่นกาแฟชัดเจนมาก
กาแฟ ลองดู
อืมเหมือนชาเลย รสชาติเหมือน
เนี่ยครับ
รสชาติเหมือนชา
ชาเลยเจ้าอุ้ยมีขายตัว
ครับ
โอ้โห
อันนี้จะแปดสิบบาท อันนี้ อันนี้ร้อยสาวบาท
โอ้
ดราก้อนทีนี่ไง
อันนี้เป็นเป็นจุ่มครับแบบจุ่ม
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตื่นเต้นปกติเราก็กินชาธรรมดาชาเขียวชาขาวชาแดงเนาะ
<laughs> ครับ
ชาเลือดเลย เติมพลังเจ้า
โอ้โหมาแล้ว
ได้แล้ว กาแฟคาปูชิโน่
ลาเต้
ลาเต้ร้อน
ครับ แบบร้อน
เจ้า อันนี้น่าจะไม่ได้ใส่น้ำตาลมา
ครับอ่ะลองชิมดูครับ
ชิมแบบนี้ก่อนเนาะ ชิมแล้วก็ฟังเสียงน้ำไหลเนาะ น้ำตกเล็กๆ
ครับ เป็นไงบ้างเอ่ย
กาแฟนุ่ม
ครับ
กินง่าย ไม่ขมไม่ติดเปรี้ยว
ครับ
อร่อยมาก
โอ้โห
กาแฟดีมากเลยค่ะ
ครับ
อืม ขนาดบอกได้ใส่น้ำตาลนะ
ครับถ้าใส่จะขนาดไหนใช่ไหม
มันเป็นความหวานธรรมชาติ ของกาแฟที่นี่นะ น้อยๆ
ครับ
อร่อย มาแอลกันได้เจ้าหมู่บ้านขุนลาว อืม
ฟินๆเลยครับ
ฟินๆเลย
โอ้โหคุณนุเอี้ยงตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้าน
หมู่บ้านห้วยมะเกี้ยงเจ้าตำบลป่างิ้ว
ครับ
อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงไฮ
ว้าว
้ จะมาอยู่บนดอยสูงเลยที่มีป่าไม้ล้อมรอบ
ใช่
สังเกตที่นี่เหมือนเป็นที่ของชาวบ้านที่ทำสวนเท่านั้น แล้วก็เป็นที่ป่าเขียวๆเท่านั้น เดี๋ยวเราจะไปชม ไปดู
หมู่บ้าน
ไปศึกษาว่า
ครับ
ทำไมหมู่บ้านที่นี่ถึงมีน้ำไหลตลอดทั้งปี แล้วก็มีป่าไม้ที่สวยงาม มีสวนกาแฟที่เมล็ดสวยๆ
ครับ
ไปดูกันเจ้า ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
ครับ ในเมื่อเรามาเที่ยวหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเราก็อยากจะมาทราบประวัติของที่นี่เนาะว่าชาวบ้านมาอยู่กันยังไงเนาะ
เจ้า
เราก็มาอยู่กับไอแอร์นะครับ สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครั
ไอแอร์สวัสดีเจ้
ับโอ้โห
บสวัสดีครับ
า โอ
ไอแอร์เป็นเจ้าหน้าที่
้
สมาชิกโครงการหลวงครับห้วยโป่งครับจากเดิมที่หมู่บ้านเราเนี่ยก็เป็นชนเผ่าของกะเหรี่ยงหรือปกยอหลังจากนั้นก็จะมีคนจากอำเภอพร้าว
ครับ
ตั้งแต่ปีสองสี่หกห้านะครับอพยพเข้ามาเมี่ยงก่อนชาแต่ก่อนเนี่ยเก็บเมี่ยงมามัดเป็นกำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เจ้า
หลังจากนั้น ก็อยู่มาก็ ปีสองพันห้าร้อยสี่ไอ้ห้าสิบแปดนะครับ ก็เริ่มมีทางโครงการหลวง เข้ามาส่งเสริม การปลูกกาแฟนะครับ
อืม
บ้านเรา เป็นอยู่ต้นน้ำนะครับ เราก็เลย เข้าร่วมกับโครงการ โลคาร์บอนนะครับ
อืม
ร่วมกับโครงการหลวงนะครับที่มาส่งเสริมให้เรา
เจ้า พี่แอร์เจ้า
ครับ
ตอนที่เข้าร่วมโครงการ Low Carbon เนี่ย เริ่มตั้งแต่ปีไหนแล้วได้รับรางวัลปีไหนเจ้า
เริ่มจากปีหกสิบนะครับ ก็
อืม
หลังจากนั้นก็ได้ได้รับรางวัลปีหกสี่หน้าบ้านสะอาด เกี่ยวกับการอนุรักษ์อนุรักษ์ต้นไม้
ค่ะ
นะครับรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ คือของเรานี่ก็คือได้รางวัล ปลอดการเผาด้วยนะครับมันก็เลยมารวมกับ
อืม
ก็เลยเป็นหมู่บ้านที่ โลคาร์บอนโครงการหลวงนะครับ
ครับ
หนึ่งจะเป็นพี่เลี้ยง ส่งเสริมและเป็นพี่เลี้ยงให้เรา
อืม
นะครับ พาไปพาไปศึกษาดูงาน แล้วก็มาปรับใช้
อ๋
ครับ
ส่งเสริมในเรื่องของกาแฟ
อกาแฟ
อ๋อ
อะโวคาโด
อะโวคาโด
ครับผมเป็นไม้ยืนต้น
อื
นะครับ
ม
อืม
ลูกพับลูกลูกไหนครับหรือลูกพัมครับสมัยก่อนน่ะก็มีชานะครับแล้วก็ทำเป็นไร่เลื่อนลอย
ครับ
ก็คือเหมือนตัดตัดต้นไม้นะครับ
โอ้ไร่เลื่อนลอย อืม
อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยจะถางเนี่ยตัดต้นไม้เพื่อปลูกข้าว
ครับ
ปลูกข้าวหลังจากนั้นก็คือ พอโครงการหลวงเริ่มเข้ามาก็คือเราก็ช่วยกันอนุรักษ์เรื่องต้นไม้
อ๋อ
นะครับก็ไม่ให้ทำ
อื
ตอนนี้ก็เราก็ไม่ให้
อืม
ม
ทำ ที่บ้านเราก็คือหนึ่ง เราจะมีกฎของหมู่บ้านด้วยครับ
เจ้า
ก็ไม่ให้มีใช้ยาฆ่าหญ้า
อืม
อ๋อ
นะครับ
ยาฆ่าแมลง
สารเคมี
ครับ
อ่าไอ ยาฆ่าแมลงครับ
อืม
อืม
ห้ามใช้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับผมมีครับ
ก็ยังมีอยู่ อ๋อได้เลย
เรามีผึ้ง
ฮะ
โพรงผึ้ง
โกนโกนผึ้งหรือว่า
ครับผมโกนผึ้งนะครับ
เหรอ
ครับผม
โอ้โฮน่าสนใจ
มีนอนก็
มีหนอนไม้ไผ่ด้วยเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวใครจะพา
จะไปดูชากาแฟมีทุกอย่างครับ
ครับ
อืมใครจะพาไปชมต่อเจ้า
จะมีใครพาเราไปดูครับ
เดี๋ยวก็ให้ พ่อทำครับ
หลังแรกใช่ไหม?
เจ้าของที่พักแล้วก็จะพาไปดูรถด่วนด้วย
อื้อฮือ
อ่าไปเลยดีกว่าค่ะ
น่าสนใจครับ ครับ ยังไงขอขอบคุณ
ขอบคุณเจ้า
ไอแอร์มากๆนะครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากๆครับโอ้โฮ
เรามาสวัสดีพ่อธรรมเจ้
ครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคั
า
บ
รับ
พ่อธรรมเป็นประธานโฮมสเตย์เนาะของหมู่บ้านนะคะประธานกลุ่มเกษตรโครงการหลวงเนาะ
อ๋อ
เป็นว่าสวนผสมผสานครับก็
เน้น
ครับ
เชิญเชิญนะครับ
มีอย่างพวกนอกมีลำธารเล็ก
ไอ้ลำธารครับลำธารเนี่ยจะมีป่าเยอะเลยครับ
ๆฮะ
โอ้
มีปลาช่อนดอยนะครับนี่ก็คือดอกหมากครับ
กินได้ทุกอย่างนะที่เดินผ่าน
อันนี้กินได้ทุกอย่างนะครับ
โอ้ ปลูกหลายอย่างเนาะ
ตัวนี้ก็คือลูกไหนครับจะออกช่วงมิถุนาครับ
มิถุนายน
ครับ
ครับ
เจ้า
อืม
มีขนุนนะครับขนุน
สังเกตต้นกาแฟเยอะเนาะ
ครับ
เนาะ
ส่วนใหญ่ก็อาราบิก้าครับ
ครับ โอ้
นี่คือหน่อไม้ซางนะครับ
ปะ หนอยักษ์
ไม้ยักษ์
ปูน
โอ้ หน่อ
ยักษ์จริงๆ
<laughs> ไม้ยักษ์
ครับ
สูงท่วมหัวไปละ
ครับ
เจ้า
นี่ก็อะโวคาโดนะครับ
อะโวคาโดไม้ยืนต้น
อะโวคาโดมายืนต้น
ตรงนี้โครงการหลวงได้เข้ามา
ช่วยเหลือครับแนะนำ
แนะนำมาช่วยเหลือตัวเอง โอ
ครับช่วยเหลือเอาปลูก
้
ไม้ยืนต้นครับเพื่อ
เจ้า
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะแล้วเพื่อมัน กาแฟอยู่ใต้ร่มไม้
ค่ะ
ครับมันจะ มีคุณภาพและมีอายุยืนด้วยถ้ากาแฟอยู่ที่โล่งแจ้ง เม็ดจะไม่สวยเท่าไหร่เม็ดเล็ก
เจ้า
ครับ
แล้วก็อายุมันก็จะไม่ยืนครับ
อืม
เราจะมีลิ้นจีครับ
โอ้ลิ้นจี
ลิ้นจี่ก็มี
ลิ้นจีครับ
นะ
ไม้ใหญ่ ดูแลไม้เล็กที่อยู่ใต้ต้นเนาะ
ใช่
ให้มีความร่มเย็น
ไอ้ตัวนี้ก็คือดอกนางลาวนะครับ
ดอกนางลาวหรือดอกลิงลาว
ดอกลิงลาวต้นบะขมรู้จักครับ
ดีไหม บะขมก็คือมันไม่หวานมัน
แต่แต่ตัวนี้แหละครับมันไป
คือ
ขม
ขมเนี่ยตัวเนี้ยเป็น
<laughs> เขาบอกว่า
ไหนน่ะ
บะขมครับ
ขมมาก
แต่เวลามันหล่นมาเราก็เอาไปไปต้มนะครับ
อ๋อ นี่กะต้องเก็บตอนหล่น
อย่างเงี้ยครับ
<laughs> ครับ
ครับครับเก็บเก็บแล้วก็ไปล่างล่างแล้วเอาไปต้มหรือไปนึ่งครับ คนเฒ่าชอบกินเปิดกับเข้าตัวเองของคนเฒ่านะครับ
ครับ อ๋อ
ขมที่สุดในปัตตภีละอันเนี้ย
ครับเออเนี่ยนี่ออกแล้วครับดอกนาลาวครับเนี่ยออก
อ่า
อ๋อออกแล้วออกแล้วอ่ะ
แล้วครับเนี่ย
สวยมาก
เนี่ยครับ
โอ้ นี่ไงครับ
อ่าต้มเอาแกงอร่อยครับ
ปะ ปะเดียงห้องดอกลิง
ครับ
เนี่ยเขาขายช่อละบาทครับขายที่นี่นะครับมีต้นส้มโอเราปลูกไอ้แก้วมังกรขึ้นเนี่ยฮะ
ลาว อ๋อ
อ๋อ
อ่า
มีแก้วมังกรพัน
เห็นละ
เราจะมีรังผึ้งไอ้
ขึ้นมาด้วย
หางมังกร
ตามแนวนะฮะ
นี่ไงโกนผึ้งนะครับ
ครับ
นี่
รังผึ้งของผึ้งมีกล้วยหอมนะครับ
ครับ
เจ้า
ครับ
กล้วยหอมมีมะนาวเมืองนะครับเนี่ย
เจ้า
ว้าว
นี่ก็ชมพู่นะครับ
ลื่นๆแฉะๆนิดนึง ครับ
ชมพู่
ครับชมพู่อาราบิก้านะฮะ
อาราบิก้า
ครับ
อ่านี่นี่เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่
อันนี้ฟันฟัน ฟันฟันข้อยาวนะครับเนี่ย
ครับ
เก็บง่ายเม็ดใหญ่ครับ
อ๋อเก็บง่ายเม็ดใหญ่
เอาไว้ดักแมลงเหรอครับ
ดักแมลงมอดครับ
มอด
แมลงทุกอย่างมาติดที่นี่หมดเลย
ใช
เป็นศัตรู่พืช
เราใช้กาว
ศัตรู
ใช้เบียร์ชีพแอลกอฮอล์นะครับ
อ่า
ใช้กาวทาตรงเนี้ย
ค่ะ
ไอ้เบเคียวมันจะหอมครับแมลงจะมาเกาะตรงเนี้ยมันก็ตายหมดเลยเราไม่ใช่สารเคมีพ่นเพราะ
หอมจริงๆ
ครับ
มันอันตรายครับ
นี
อ๋อ
่
นะ
นี่ไง
เนี่ยเราทำเกษตรอินทรีย์
ยาหอม
ครับ
ครับ
ปลอดสารของจริง
ปลอดสารครับเนี่ยครับ
ฮะฮะ
โอ้โหโอ้โห
ส้มโอเยอะแยะเลยครับ
สมโอสมโอ
มาตามหาหนอนรถด่วนที่สวนกาแฟออร์แกนิกกันเจ้า
ตามหารถด่วน
โอ้โห
อันไหนเนาะ
เนี่ยครับไอ้ตัวนี้คือไผ่หวานนะครับ
ไผ่หวาน
ตัวนี้ไผ่ข้าวหลามนะครับ
ครับ
ตัวนี้ไผ่หกนะครับ
ไผ่ฮก
มันมันจะไม่ไผ่หวานนี่สามารถ ไอ้กินสดได้นะครับ
อ่าไม่
อ๋อ
ไอ้กินสดได้ไม่ต้องต้ม
ต้องต้มไม่ต้องแกง
ครับ
ถ้าไปต้มก็ไม่ต้องนานเหมือนกับเราไอ้ต้มผักอะไรอย่างเงี้ย
เจ้า
ถ้าต้มมันจะไม่อร่อย
อ่า
หรือว่าเอาไปผัดอะไรก็ได้นะครับ
วิธีสังเกตว่ามีรถด่วนนี่คือสังเกตยังไงครับ
นะครับมันในกาบมันจะห่ออย่างนี้ครับ
กาบมันจะห่อไว้
กาบจะห่อแล้วป้องมันจะ ข้อมันจะทีๆอย่างเงี้ยครับ
เป็นสี
ถ้าข้อหางอย่างเงี้ยมันจะไม่มีเลย
อ๋อ
อ่
นะครับ
แบบนี้ไม่มี
า
ไม่มีอย่างนี้มันจะมีครับ
แบบนี้นี่ชัวร์แน่นอน
อ่าอย่างนี้ครับ
เอาแล้วนะครับ
ว้ายเราต้องหาที่ใส่แล้ว
โอ้ ขอดูสัก
ไม่ได้เอากรอบ
อ้าวดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหา
ตัวสองตัวได้ไหมครับ
ไม้ใส่ก่อน
ได้ครับได้ครับนี่
หรือเป็นใบใบบอน
ว้าว
บอกไม่ไผ่ รถด่วนอันนี้คือมันเริ่มจะลงเป็นบ้องสุดท้ายแล้วเนาะ
เริ่มมองอาจารย์ไม่กลัวเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน
เดี๋ยวผู้คนจะหวาดเสียว
โอ้ คุณพ่อกินสดๆได้เลยเหรอครับเนี่ย
อร่อย
อร่อยเหรอ
เอาไปที่ชูกำลังน่ะเหรอ
อาจารย์ลองดู
เอา เอาไปคั่วสักหน่อยไหม
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นครับ
อันนี้คือ แปลงนะเนาะ
แพงมากของ
โอ้แปลง
ร้อยตัวห้าสิบบาทเนี่ย
เรานะ
โลห้าร้อยครับที่เนี้ย
หวานเจี๊ยบเลยนะ
ครับ อ้าวกินแล้วเหรอน่ะ
กินเข้าไปละเดี๋ยว
อาจารย์
โอ้น่าทานเลย ใครสนใจชิมสดๆนะ ต้มละ
ลูกไหน ปั๊มแล้วไหนนี่ปั๊มอันนี้ไหน
ต้นหอมว่า
นี่ส้มโอครับ
ส้มโอก็มี
มีเยอะเลยส้มโอ
ค่ะ
นี่เลือดมังกรนะครับเนาะ
อ๋อ
นี่บอระเพ็ดนะครับ
บอระเพ็ด
สมุนไพร ไอ้โนนว่านชักมดลูกนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะที่เลือด
โอ้โห
อะไรนะฮะล้างจืดนะครับเนาะสมุนไพรู
ด
นี่กาวกาวเกลือแดงนะครับ
กลาวเครือแดง
มันจะเป็นลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ เขาเรียกว่าหญ้าหนวดแมว
หญ้าหนวดแมว
ครับต้มครับปัสสาวะคล่อง
ครับ
อืม
แล้วก็ตะไคร้หอมไล่ยุงครับ
เจ้า
มีอันนี้ขิงนะครับ <laughs> อันนี้สาคูนะครับ
ป๊อดโถ เพราะว่าเดินทั้งวันไม่หมดเนาะ
นี่ก็
ลุงทำเนาะ
สมุนไพรกันปูเลยครับ
ต้นปูเลย
เป็นสมุนไพรเหมือนกัน
ครับ
เจ้า
แปลงผักกูดอีก
แต่ข้างข้างบนก็เยอะเลยนะครับ
สวนแปลงผักกรูด ปลูกเอากะคะ
ปลูกครับข้างบนจะมี ดอกหมากดอกลาวเราไม่ไปเนาะเพราะทางมันเละครับ
โอ้ ไม่ไป
ใช่ทางเลยครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเลยเราขึ้นนี้ไปกินกาแฟดีกว่า
จัดไปเจ้
ครับ
ใช่ไหม ครับเราเจอแล้วครับ
า
โอ้โหเราจะมาจิบกาแฟกับพ่อทำกันแล้วนะครับโอ้โหบนดอยสูงสวนบนดอยแห่งนี้เลยนะครับ
ครับ ชงแบบดิดครับอัดดิดเอาครับ
อดิต
ฟันคั่วมันบ้านแล้วครับเพราะว่าเขาคั่วด้วยหม้อดินครับมาแล้วครับน้ำร้อนเดี๋ยวจะคั่วรดด่วนละเนาะเอา
อ๋อ
ครับ
ชงกาแฟก่อน
อ่ะชงกาแฟก่อน อุ้ยน้ำชากะ
เลือดมังกรอะไรสมุนไพรครับยาแล้วนะครับ
ว้าว
ต้องใช้แรงดันนิดหนึ่ง
อ๋อ อัดเข้าไปแบบนี้
ใช่
ครับ
หอมเลยตอนนี้
ตัวนี้อาราบิก้าครับ
อาราบิก้า
อาราบิก้า
ครับ
ส่วนมากที่นี่เป็นอาราบิก้าหมดเนาะ
ส่วนใหญ่เป็นอาราบิก้าครับ
โอ้ แก้วกาแฟทำจากไม้ไผ่
โอ้โหคลาสสิก
นั่งตรงนี้ไม่ต้องกลัวแมลง
ครับ
ควันช่วยได้ ขอบคุณเจ้า ตั้งแต่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยโป่งเปิ้นเข้ามาดูแลในส่วนของเกษตรความเป็นอยู่ในหมู่บ้านถนนหนทางไฟฟ้าน้ำ หรือความเป็นอยู่กินใช้เนี่ยดีขึ้นกว่าเจ้า
ครับดีขึ้นมากเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้เป็นสมาชิกโครงการหลวงใช่ไหม
อ๋อ เจ้า
ไฟฟ้าเราก็ไม่ได้ใช้
ไฟฟ้ามี
เราเป็นสมาชิกโครงการหลวงเข้าโครงการหลวง พอดีโครงการหลวงก็เรารวมกลุ่มกันใช่ไหม
เจ้า
ไปขอโครงการหลวงโครงการหลวงก็ทำเรื่องให้ พอได้ไฟฟ้าไฟฟ้าปุ๊บ ถนนก็เริ่มจะเริ่มจะตามมาแล้วนะครับ
อืม
ถูกโครงการหลวงก็รับซื้อแพงโครงการหลวงก็รับซื้อครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หมู่บ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนนี่มีสิบกว่ารายครับ
เจ้า ค่ะ
ที่เป็นสมาชิกโครงการหลวงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีสี่สิบกว่ารายครับถ้าคุณภาพดีเนี่ย โครงการหลวงก็เพิ่มให้อีก ค่าคุณภาพช้าโครงการหลวงก็รับซื้อ
อืม ค่ะ
ครับ
อือหือ
ว่าปีนี้เราจะส่งให้โครงการหลวงเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็บอกให้โครงการหลวงว่า โครงการหลวงรับได้เท่าไหร่
ค่ะ
รับห้าตัน
อืม
เราก็ส่งให้ห้าตันเลย
นะ
ครับ
อ่ะชนแก้วกับพ่อทำหน่อยครับนะ
คุยกันเพลินๆกาแฟก็หอมแตะจมูกเหลือเกินเนาะ
ใช่ ครับ
มาครับอาจารย์คร
อ่ะตำจอกตำ
ตามั
บ
จอก
จอกหน่อยครับโอ้โหครับอืมกาแฟคุณภาพดี
หมดแก้วค่ะหมดแก้ว อ่ะไปที่หมดแก้ว
เมื่อวานนี้ไป
โอเคนะ โอ้โห
อ่าเดี๋ยวค่อยกินค่ะ
แจกแจกเลยครับ
ป๊อกเดียว จอดเลยค่ะต่อไปพ่อทำนี่อย่างให้กิน
ครับ เดี๋ยวผมจะไอ้ทอดรถด่วนครับ
โอ้โหนี่ผลงานผลงานครับ
บอกมันใหญ่
งานงานผลงานอาจารย์
ครับ
ปากมันสั้นนะกลัวมันแตกใส่มือ
อือหือ
สุดยอดเลยกรอบนอกนุ่มใน
ครับ
ได้ผงนัวสักหน่อยก็จะลงตัวแต่รสด่วนมีความหวาน หวานมันอยู่แล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ถ้ามีโอกาสเราคงจะได้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ารู้สึกสดชื่นแล้วก็อยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ
เจ้า แล้วขาดไม่ได้เลย
ครับ
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยโป่ง
ครับ
ได้เข้ามาช่วยชาวบ้านเนาะดูแลแล้วก็นำพืชผักต่างๆให้ชาวบ้านได้ปลูกตั้งแต่เป็นเม็ดเลยนะคะ
ครับ
จนตอนนี้ชาวบ้านเก็บกินตลอดชีวิตเลย
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงเอาไว้เจอกันเทปหน้านะว่าพวกเราจะไปกันที่ไหนเนาะครับ
จ้าวันนี้ก็สวัสดีเจ้า
โอ้โห สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
มาแอลได้เนอะบ้านห้วยมะเกลี้ยง
ครับ